เพื่อนๆ มีร้านสุกี้สไตล์บุฟเฟ่เปิดใหม่อยู่แถวพระรามห้า ชื่อร้านไซอิ๋วสุกี้ แค่ชื่อร้านกับมัสคอตเขาก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ การตกแต่งร้านและสีสันพอเดินเข้าไปก็เรียกน้ำย่อยทันทีเลย แล้วก็นอกจากบุฟเฟ่ที่เราสั่งเป็นเนื้อสดของสดแล้วก็ยังมีของทอดไว้บริการด้วย มีหลากหลายหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งเกี๊ยวทอด ส่วนน้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลากหลายมาก รสชาติจัดจ้าน นี่เป็นเนื้อวัว ต้องบอกว่าเนื้อวัวที่เขาเอามาเอามาเสิร์ฟเนี่ยเป็นเนื้อวัวออสเตรเลีย โอ้เรียกว่านุ่มละมุนลิ้นแทบละลายในปาก นี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะ น้ำซุปเขาก็มีน้ำซุปให้เลือกหลากหลายหลายชนิด วันนี้ก็เลยลองน้ำซุปกระดูกหมูที่มีรสชาติแบบกลมกล่อมมาก แล้วก็น้ำซุปหม่าล่ารสชาติแบบจัดจ้าน ใครชอบแบบความเผ็ดก็ต้องมาลองเลยนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามโชว์กินโชว์ทัวร์